ของเด็กๆใช่ไหมคะ
แต่คุณครูก็บอกพอเห็นครูมา
แล้วเด็กๆก็จับหู หูด้วยค่ะเด็กๆนวดหูด้วยค่ะนวดหูด้วยนะคะสองข้างเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆจะเรียนกับครูวิวเป็นวิชาสุดท้ายแล้วนะคะแล้วครูวิวกับครูลูกว่านะคะก็จะให้เด็กๆไปพัก แล้วเด็กๆก็จะได้หยุด2วันใช่ไหมคะบอกไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วหยุด2วันคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
เอาไหม
อ่ะเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะเอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารัก จริงๆ
พิเศษเนี่ยเด็กๆ
เอาใหม่ค่ะเอามือวางไว้ที่ตัก
ทางเหรอ
ช่างน่ารักน่ารักจริงๆค่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆ
ตรงตรงนั่ง
เอาริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างชิดกันนะคะเด็กๆเปิดตา
ตรงตรง
เปิดหูเปิดตาสองข้างเปิดหูสองข้างพร้อมที่จะฟังครูวิวหรือยังคะ
เอาวางก่อน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
ถามคุณตากับคุณหูของเด็กๆดีคะ
ไป
ว่าเด็กๆว่าหูกับตาของเด็กพร้อมจะฟังครูวิวหรือยังถ้าพร้อมแล้วส่งสติกเกอร์ให้ครูวิวหน่อยค่ะกับครูลูกว่าด้วยนะคะส่งสติกเกอร์ให้ครูวิวกับครูลูกว่าด้วยค่ะ ให้เด็กพร้อมแล้วส่งสติกเกอร์มาเลยนะคะ โอ้โหแสดงว่าเด็กๆพร้อมแล้วอีกวิชาเดียวเด็กๆสู้ไหมคะสู้ไหมคะเด็กๆสู้ไหมคะสู้ใช่ไหมคะถ้าสู้ชู2นิ้วเลยค่ะสู้ๆนะคะเด็กๆอีกหนึ่งวิชาเท่านั้น
สู้สองนิ้วหน่อย
เดี๋ยวคุยกับครูลูกว่าจะให้เด็กๆไปพักเลยได้พักยาวๆเลย2วันนะคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
เอาต่อ
ครูวิวกับครูลูกว่าขออนุญาตปิดเสียงเด็กๆทุกคนเลยนะ อ่ะเหมือนที่ครูวิวกับครูลูกว่าบอกว่าวันนี้เราจะมาทบทวนตัวเลขใช่ไหมคะ ทั้งสัปดาห์เด็กๆได้เรียนรู้เลขอะไรไปแล้วบ้างคะ1ถึง10เป็นเลข อาราบิกใช่ไหมคะแล้วก็1ถึง10เป็นเลขไทยเราแค่จำตัวเลขเฉยๆแต่เรายังไม่ได้ฝึกเขียนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูวิวกับครูลูกว่านะคะจะมาสอนเด็กๆเขียนฝึกเขียนเลขอาราบิก เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่านะคะวันนี้อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เรามาฝึกจำตัวเลขกันเถอะค่ะเด็กๆอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรานับภาพนะคะมีหมีกี่ตัว1ตัวใช่ไหมคะอ่ะ1 ต่อไปนับไดโนเสาร์มีกี่ตัวค่ะ ช่วยครูวิวนับนะคะ 1 2 ก็แทนด้วยเลข2คอเป็ด อันนี้เราทบทวนตัวเลขนะคะ เด็กๆ เลขอาราบิกก่อนนะคะ เลขอาราบิกคือเลข2คอเป็ด ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเรามานับยีราฟกันดีกว่า มีกี่ตัวคะ 1 2 3 ก็แทนด้วยเลข3หางปลา เด็กๆพูดตามด้วยนะคะ 3หางปลา ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามานับ ม้าโพนี่กันดีกว่า มีกี่ตัว 1 2 3 4 เห็นไหมคะ เรานับด้วย4 เด็กๆก็แทนค่าด้วยเลข4เรือใบ พูดตามค่ะ 4เรือใบ ต่อไปค่ะ นับแกะนะคะ 1 2 3 4 5 เราก็แทนค่าด้วยเลข5 5อะไรคะเด็กๆ 5พุงป่อง ต่อไปนับเม่นใช่ไหมคะเม่น 1 2 3 4 5 6 โอ้โห เม่นมี6ตัว แล้วก็แทนด้วยเลข6 6อะไรคะเด็กๆ 6อะไรคะ 6 นกหวีด เด็กๆฝึกพูดไปด้วยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ นับภาพต่อไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด7ตัวใช่ไหมคะ เราก็แทนด้วยเลข7อะไรคะ 7ปากแหลม เด็กๆเห็นใช่ไหม เลข7ตัวสีขาวๆคือ7ปากแหลมนะคะ ต่อไป เด็กๆนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีนกเพนกวินทั้งหมด8ตัว แล้วก็แทนด้วยเลข8ไข่แฝดเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆสังเกตที่หน้าจอของเด็กๆจะมีเลข8ไข่แฝดเป็นเลขสีขาวๆ เห็นไหมคะ เลข8สีขาวๆนะ ต่อไปค่ะ นับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โห มีทั้งหมด9 เลข9หัวกลมใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นเลข9ไหมคะ อันนี้คือเลข9อาราบิกนะคะ เป็น9หัวกลม เด็กๆพูดตามนะ ตามครูวิวนะคะ ต่อไปค่ะ นับนกฮูกกันนะคะ เด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 มี 1 กับ 0 ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นเลขใช่ไหมคะ 10 มีเลข 1 อาราบิก แล้วก็ 0 อาราบิก คือ 10 มี 1 กับ 0 ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้ตัวเลขไทยกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เด็กๆได้รู้จักเลขอาราบิกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามารู้จักเลข1ถึง10 เป็นเลขไทยกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆช่วยครูวิวนับนะคะ 1 ไทยม้วนม้วน พูดตามค่ะ 1 ไทยม้วนม้วน ต่อไปเรามานับกันก่อนนะคะ 1 2 2 ไทยชูมือหน้า เด็กๆพูดตามค่ะ 2 ไทยชูมือหน้า ต่อไปค่ะ นับนะคะ 1 2 3 3 ไทยหัวแตก เด็กๆพูดตามครูวิวค่ะ 3 ไทยหัวแตก ต่อไป นับก่อนนะคะ 1 2 3 4 4 ไทยอะไรคะ 4 ไทยไม่มีจุก เด็กๆพูดตามนะคะ 4 ไทยไม่มีจุก ต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 5 ไทยมีจุก เด็กๆพูดตามค่ะ 5 ไทยมีจุก ต่อไปนับก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 ไทยหลังโก่ง เด็กๆพูดตามค่ะ 6 ไทยหลังโก่ง ข้อต่อไปค่ะ 1 นับก่อนนะ 2 3 4 5 6 7 เด็กๆก็พูดตามครูนะคะ 7 ไทยมีหาง พูดตามค่ะ 7 ไทยมีหาง ข้อต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีฟุตบอล 8 ลูก 8 ไทยก้นแตก พูดตามนะคะ 8 ไทยก้นแตก ต่อไปค่ะ นับดอกไม้กันนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีดอกไม้ทั้งหมด 9 ดอกใช่ไหมคะ 9 ไทยตะแคงข้าง พูดตามค่ะ 9 ไทยตะแคงข้าง ต่อไปนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ไทยเหมือนกันเลย10ไทยมี1กับ0 10ไทยจะมี2ตัวนะคะคือเลข1ไทยม้วนๆแล้วก็เลข0ไทย10มี1กับ0โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆก็ได้ทบทวนไปแล้วใช่ไหมคะเลข1ถึง10เป็นเลขทั้งเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยเดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆพูดตามครูวิวนะคะ เอาเลขอาราบิกก่อนนะคะเด็กๆ1เสาธง2คอเป็ด
สองคอเป็ด
3หางปลา
สามหางปลา
4เรือใบ 5พุงป่อง 6นกหวีด 7ปากแหลม 8ไข่แฝด 9หัวกลม 10มี1กับ0อ่ะอันนี้คือเลข อาราบิกนะคะเด็กๆจำไว้นะเดี๋ยวคุยกับครูลูกว่าจะมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูด1ถึง10เป็นเลขไทยกันบ้างนะพูดไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆฟังดีๆนะ อ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะเด็กๆดูที่จอของเด็กๆได้เลยนะคะอ่ะ1ไทยม้วนม้วนพูดตามนะคะ1ไทยม้วนม้วน ต่อไป2ไทยชูมือหน้า3ไทยหัวแตก เด็กๆเห็นเลข3ไหมคะ3ไทยหัวแตก มาหรือยังคะอ่ะมาแล้วอ่ะ ต่อไปนะคะ4ไทย4ไทยไม่มีจุกเห็นไหมคะ4ไทยไม่มีจุกต่อไปค่ะ5ไทยมีจุกเด็กๆพูดตามค่ะ5ไทยมีจุกต่อไป6ไทยหลังโก่ง ต่อไปนะคะ7ไทยมีหาง ต่อไปค่ะ8ไทยก้นแตกเด็กๆจำไว้นะนี่คือเลข8ไทยก้นแตกต่อไปค่ะ9ไทยตะแคงข้างโอ้โหจำไว้นะ9ไทยตะแคงข้างต่อไป 10ไทยมี1กับ0แต่ว่าถ้าเป็น10ไทยเราต้องเขียนเป็น1ไทยม้วนๆแล้วก็เลข0ไทยด้วยนะคะ10มี1กับ0เด็กๆขาเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะเด็กๆจำได้ไหมคะถ้าเด็กจำได้เด็กๆส่งสติกเกอร์มาให้คุยกับครูลูกว่าหน่อยค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะที่คุยกับครูลูกว่าสอนเด็กๆจำได้ไหมคะโอ้โหสติกเกอร์เยอะเลยแสดงว่าเด็กๆต้องจำได้ทุกคนแน่ๆเลยเด็กๆคะแล้วเวลาครูวิวพาเด็กๆนับเด็กๆเห็นไหมคะครูจะขีดทับทุกครั้งเลยนะ เจ้าครูวิวพาเด็กๆนับ1 2เด็กๆก็จะเห็นเส้นใช่ไหมคะครูก็จะทับไปด้วยครูนับรถคันนี้ครูก็จะมีเส้นขีดทับ1 2เพราะฉะนั้นถ้าเปิดเทอมมาจริงๆเวลาเด็กๆนับภาพถ้าครูให้เด็กๆนับภาพแล้วเขียนเป็นตัวเลขให้เด็กๆเอาดินสอนะคะขีดทับภาพที่เด็กๆนับไปเลยตอนนี้เด็กอาจจะยังมองไม่เห็นภาพแต่ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะครูวิวกับครูลูกว่านะคะก็จะสอนเด็กๆให้เด็กๆนับภาพโดยการใช้ดินสอขีดทับภาพไปเลยเด็กๆเก่งทุกคนแบบนี้แล้วเด็กๆอยากเล่นเกมหรือยังคะอยากเล่นเกมหรือยังคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะโอ้ยมีเด็กๆดีใจใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆเกมนี้มีชื่อว่าเกมนับภาพแล้ววงกลมตัวเลขครูวิวจะไม่ได้เป็นคนพูดนะครูจะไม่ได้อ่านโจทย์ให้เด็กๆนะเด็กๆต้องใช้ฟังตอนนี้ให้เด็กใช้ทักษะ2อย่างนะคะคือตาดู เด็กๆคะเกมนี้นะคะจะให้เด็กๆใช้ทักษะ2อย่างนะคะคือตาแค่ทางตาตาดูกับหูฟัง เด็กๆฟังเสียงดีๆนะว่าเขาถาม อะไรจะมี teacher อยู่ในจอไม่ใช่ teacher วิวกับ teacher ลูกว่าจะมี teacher อีกหนึ่งคนเขาจะมาถามเด็กๆให้เด็กๆใช้หูฟังนะคะใช้ทักษะ2อย่างนะคะตาดูกับหูฟังนะคะเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยนะตอนนี้ทุกคนต้องเก็บเสียงแล้วนะใช้หูกับตานะคะ
ข้อใดคือสองคอเป็ด
อ่ะ เริ่มเลยนะคะ
ข้อใดคือสองคอเป็ด
เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูถามไหมคะ
ข้อใดคือสองคอเป็ด
เด็กๆได้ยินไหมคะ เด็กๆ เด็กๆได้ยินไหมคะ เด็กๆได้ยินไหมคะ เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ เด็กๆได้ยินเสียงครูวิวไหมคะ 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 เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ ถ้าเด็กได้ยินเสียงส่งสติกเกอร์ให้ครูหน่อยค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงไหมลูก ได้ยินเสียงไหมคะ เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เด็กๆได้ยินเสียงครูวิวไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ พูดจัง
เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ เด็กๆได้ยินเสียงไหมลูก
ข้อใดคือสองคอเป็ด
ถ้าได้ยินเสียงพยักหน้าหน่อยค่ะ ถ้าเด็กได้ยินเสียงครูเด็กๆพยักหน้าหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงครูพยักหน้าค่ะ อ๋อได้ยินใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูเขาเจ็บคอแน่ๆเลย เด็กๆเลยไม่ได้ยินเสียงคุณครูใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้เด็กเองนะคะ หน้านี้เขาถามเด็กๆว่าสองคอเป็ดคือเลขไหนคะสองคอเป็ดอยู่ไหนคะ เลขที่หนึ่งเลขที่สองหรือเลขที่สามเป็นสองคอเป็ดคะ เด็กๆชูนิ้วหน่อย เด็กๆได้ยินเสียงครูวิวไหมคะ เด็กๆสองคอเป็ดอยู่ข้อเลขไหน เลขที่หนึ่งเลขที่สองหรือเลขที่สามคะเด็กๆ เด็กๆชูนิ้วหน่อยลูกให้เด็กได้ยินเสียงครูชูนิ้วหน่อยค่ะ อยู่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองหรือข้อที่สามสองคอเป็ดต้องเป็นเลขอาราบิกแน่ๆเลยสองอาราบิกอยู่ไหน ข้อที่สองครูว่าเด็กๆตอบข้อที่สองค่ะ เย้ ถูกต้องเด็กๆปรบมือค่ะ ถ้าถูกต้องให้เด็กปรบมือค่ะ อ่ะเด็กๆเอาใหม่นะคะแป๊บนึงนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรอครูวิวกับครูลูกว่าก่อนนะคะ
ข้อใดคือสองคอ ข้อใดคือสี่เรือใบ ข้อใดคือสี่เรือใบ ข้อใดคือสี่เรือใบ
อ่ะเด็กๆคะหน้านี้เขาถามว่าข้อใดคือสี่เรือใบข้อไหนคะเด็กๆเลขไหนคือสี่ เรือใบคะเลข1 2หรือ3เด็กๆชูนิ้วค่ะเลขที่1เลขที่2หรือเลขที่3คือสี่เรือใบสี่เรือใบต้องเป็นเลขอาราบิกแน่ๆเลยข้อที่2คือเห็นเด็กๆชู2เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ เย้ มาหรือยังเฉลยมาหรือยังคะเย้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆถูกต้องคุณเห็นเด็กๆหลายคนชูเลข2ให้คุยอ่ะข้อต่อไปเลยนะคะเด็กๆเย้
สามหางปลาคือข้อไหนคะ
เขาถามว่าสามหางปลาคือเลขไหนคะเลขที่1เลขที่2หรือเลขที่3เลขไหนคือสามหางปลาคะเด็กๆชูนิ้วเลยค่ะคุณเห็นแล้วนะมีคนตอบให้คุยแล้ว เลขข้อที่1ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าจะถูกหรือเปล่า เย้ ใครถูกต้องตบมือเลยนะตบมือเหมือนคุยเลยนะคะอ่ะข้อต่อไปเลยนะคะเด็กๆข้อนี้เขาจะถามว่าอะไรนะ
หนึ่งไทยม้วนม้วนเขียนยัง
คุณครูผู้ชาย
ไงน้า
หนึ่งไทยม้วนม้วนเขียนยังไงคะ
อ่ะ คุณครู ถามเด็กๆว่าหนึ่งไทยม้วนม้วนคือข้อไหนคะ เลขไหนคะเด็กๆคือหนึ่งไทยม้วนม้วน เลขที่1เลขที่2หรือเลขที่3หนึ่งไทยม้วนม้วนข้อไหนคะเด็กๆอุ้ยม้วนม้วนอย่างนี้ต้องเป็นเลขไทยแน่ๆเลยคุณว่าหนึ่งไทยเลขไหนคะ1 2หรือ3อุ้ยคุยเห็นเด็กๆชู3นิ้วเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดูเฉลยเลยนะคะ1 2 3เย้ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองเลยอ่ะต่อไปค่ะ คุณครูเขาถามว่า
เด็กๆ ลองดูสิคะ ข้อไหนคือห้าไทยมีจุก
ข้อไหนคือ5ไทย เอ๊ครูสอนไปแล้ว5ไทยเป็นยังไง5ไทยต้องมีอะไรด้วยคะ5ไทยต้องมีจุกอยู่ข้อไหนเลข1เลข2หรือเลข3ข้อไหนข้อ1ข้อ2หรือข้อ3ข้อ3ครูว่าเด็กๆชู3นิ้วเย้ เก่งจังเลยโอ้โหเด็กห้องครูวิวกับห้องครูลูกว่าเก่งที่สุดเลยอ่ะต่อไปค่ะ อุ๊ย จบแล้วคุณครูหายไปแล้วค่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยววันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์หน้าให้อยู่2วันใช่ไหมคะอาทิตย์หน้าเรามาเจอวันจันทร์ครูวิวกับครูลูกว่าก็มีเกมสนุกสนุกเหมือนกันเลยวันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะเก่งที่สุดเลยเด็กๆห้องคุยกับห้องครูลูกว่า ทั้งเก่งทั้งน่ารักแล้วก็มีความอดทนด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆมีความอดทนมากที่เรียนกับครูวิว teacher ครูลูกหว้าตั้งแต่เช้าเลยเก่งมากๆเลยค่ะ คุยกับครูลูกหว้าก็มีการบ้านด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันนะคะว่าเมื่อเช้ามีการบ้านวิชา ภาษาอังกฤษไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูก็มีการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันก่อนนะคะ เอ๊ะครูจะให้เด็กๆทำอะไรนะ เอ๊ะทำอะไรดีนะ ต้องง่ายแน่ๆเลย ครูคิดว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่ๆเลย เพราะว่าเด็กๆเล่นเกมของครูวิวกับครูลูกหว้าถูกทุกข้อเลย เด็กๆรอก่อนนะ ไปแล้ว อุ้ยการบ้านจะเป็นอะไร เด็กๆอยากทำอะไรอ่ะ เด็กๆอยากทำการบ้านอะไรดี เด็กๆชอบทำใบงานไหมคะ เด็กๆชอบทำใบงานไหมคะ อุ้ยครูเห็นเด็กๆทุกคนพยักหน้า ขยันด้วยนะเนี่ย ทั้งเก่ง ทั้งน่ารัก ทั้งมีความอดทน แล้วก็ขยันที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันนะคะ ว่าคุยกับครูรู้ว่าจะให้เด็กๆทำอะไร เอ๊ะ การบ้านอะไรนะ การบ้านเขาแอบเด็กๆอยู่หรือเปล่าเนี่ย เด็กๆมองเห็นสิ เด็กๆช่วยคุยหาสิ การบ้านของเด็กๆขึ้นมาหรือยัง เอ๊ะ ไปหลบอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะ เจอแล้ว การบ้านนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนับภาพและวงกลมตัวเลขให้ถูกต้อง เด็กๆเห็นไหมคะ ข้อแตงโม เด็กๆชี้ที่ข้อแตงโมนะ เด็กๆเห็นข้อแตงโมไหมคะ ข้อแตงโมเขาทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆแล้วนะ เด็กๆดูสิ เด็กๆลองนับแตงโมนะคะ จิ้มไปที่หน้าจอของเด็กๆ 1 เด็กๆคะ วันนี้เด็กๆอย่าลืมขีดทับด้วยนะ ส่งการบ้านให้คุยกับครูลูกหว้า ครูจะดูซิว่ามีรอยดินสอขีดทับหรือเปล่า เด็กๆเห็นใช่ไหมตอนที่คุยกับครูลูกว่าสอน คุยกับครูลูกว่าเวลานับจะขีดทับ ให้เด็กๆใช้ดินสอของเด็กขีดทับ อันไหนนับไปแล้วให้เด็กใช้ดินสอขีดทับไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามานับแตงโมกันนะคะ 1 2 3 4 แตงโมมี 4 ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เฉลยของเขาก็จะมีวงกลมสีแดงที่เลข 4 เรือใบ เด็กๆเห็นไหมคะ ส่วนข้ออื่นๆที่ยังไม่มีวงกลมให้เด็กๆนับภาพและวงกลมเองนะคะ อย่าลืมที่สำคัญเวลานับภาพให้เด็กๆใช้ดินสอขีดทับ เด็กๆนับชมพู่ลูกที่1 เด็กๆก็ขีดทับไปด้วย 1 นับ ลูกที่2 ก็ขีด 2 3 โอเคไหมคะ เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆโอเค เด็กๆชูโอเคให้ครูดูหน่อยค่ะ ไหนไม่เห็นโอเคของเด็กๆเลย อุ้ยเห็นแล้ว การบ้านง่ายมากเลยนะคะ นับภาพแล้วก็แค่วงกลมตัวเลขเท่านั้นเอง เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ครูคิดว่าเด็กๆทุกคนคงเหนื่อยแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ครูวิวกับครูลูกว่าจะจบแค่นี้ก่อนนะ แต่ก่อนจากกันเด็กๆ มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะ เดี๋ยวเราลองมาร้องเพลง Goodbye กันก่อนนะคะ มีเพลงใหม่ใช่ไหมอ้าว เพลงใหม่ครูลูกว่าบอกว่าวันนี้ยังไม่มีดีกว่าค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมีวันจันทร์ เดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงเดิมกันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ พร้อมร้องเพลงหรือยังคะอ่ะ1 2 3วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา
พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye
อ่ะพนมมือไว้ที่อกเป็นดอกบัวตูมสวยๆ ขอบคุณค่ะครูวิวแล้วก็ครูลูกว่านะคะ
ขอบคุณค่ะคุณครูวิวขอบคุณค่ะคุณครูลูกว่า bye bye เจอกันวันจันทร์นะคะเด็กๆ
เพลงใหม่นะคะ วันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ
อุ้ยเพลงใหม่เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์วันจันทร์นะคะเด็กๆโอเคไหมคะ โอเคไหมคะเดี๋ยวเพลงเก่าเราก็ยังร้องนะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะไปฝึกร้องด้วยนะคะแล้วเดี๋ยววันจันทร์นะคะครูว่าจะให้เด็กๆเป็นคนร้องเองโอเคไหมคะ
โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ
โอเคด้วยค่ะโอเคอุ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
2 วันนะคะอยู่2 วันนะคะเจอกันวันจันทร์นะคะบ๊ายบายค่ะ